สวัสดีแฟนๆรายการโดนใจไทยแลนด์ทุกท่านนะคะ วันนี้นะคะ ตุ๊กพาทุกท่านมาเที่ยวที่จังหวัดเชียงใหม่ เราอยู่บนยอดดอยอินทนนท์นะคะ สูงสุดแดนสยาม แล้วก็ตุ๊กมาอีกที่หนึ่งในจุดของสูงสุดนะ ตรงนี้มันจะเป็นเส้นทางศึกษาธรรมชาติอ่างกา เป็นป่าพรุที่อยู่สูงที่สุดของเมืองไทยเลย แล้วก็ที่นี่มันจะเป็นลักษณะของเป็นป่าดึกดำบรรพ์นี่ให้เห็นลักษณะโดยรอบตุ๊กนะคะ ที่ตุ๊กยืนอยู่นี่นะ โดยรอบมันจะเป็นลักษณะของป่าที่เป็นป่าแบบว่าดึกดำบรรพ์ต้นไม้สูงใหญ่ แล้วก็จะมีต้นมอสเนี่ย มันจะขึ้นคลุมโคนต้นไม้ไปจนถึงยอดต้นไม้เลยนะคะ นี่จะเห็นเขียวๆนี่คือเป็นต้นมอสนะ แล้วก็ที่เนี้ยมันจะมีจุดไฮไลท์ของที่นี่เลยก็คือเป็นอ่างน้ำนะคะ ก็คือบ่อน้ำศักดิ์สิทธิ์อ่างกา เป็นชื่อของเส้นทางศึกษาธรรมชาติอ่างกาที่ตุ๊กจะพาทุกท่านไปเที่ยว เดี๋ยวจะพาไปดูข้อมูลของที่นี่กันก่อนตามตุ๊กมาเลยค่ะ อ่า อย่างตรงนี้เขาจะมีข้อมูลไว้ให้นะคะสำหรับเส้นทางศึกษาธรรมชาติอ่างกานะสำหรับเส้นทางศึกษาธรรมชาติอ่างกาของที่นี่นะคะ ลักษณะมันก็จะเป็นแบบเป็นป่านะคะ เป็นป่าดึกดำบรรพ์ที่เขาจะเป็นเหมือนกับว่าลักษณะของแอ่งน้ำซับนะคะ แล้วก็จะเป็นป่าภูภูเขาที่สูงที่สุดนะคะ ของประเทศไทยเรา แล้วก็จะมีนกอ่ะ ใครที่เป็นสายดูนก มาดูนกได้จะมี สี่ร้อยเก้าสิบ ชนิด นี่อย่างนี้ นี่นี่นี่ อันนี้จะเป็นนกกินปลีหางยาวเขียวนะคะ แล้วก็จะมีเป็นนกกระทาธงคอสีแสด แล้วก็นกเดินดงงอกเทานะคะ แล้วก็จะมีนกพิราบเขาสูง นกสีวะหางสีตาล นกมุ่นรกหัวสีน้ำตาลแดงนี่นะคะ แล้วก็อันนี้อาจจะเป็นไฮไลท์ของที่นี่นะคะ คือบ่อน้ำศักดิ์สิทธิ์อ่างกานี่นะคะ อย่างบ่อน้ำศักดิ์สิทธิ์อ่างกาเนี่ย บอกเลยนะว่ามีมาตั้งแต่สมัยล้านนาแล้วนะ แล้วก็เขาจะใช้ในวิธีหุงน้ำทิพย์ปีใหม่ เมืองเชียงใหม่นะคะ ซึ่งเขาจะเอาน้ำจากแหล่งน้ำธรรมชาติศักดิ์สิทธิ์เนี่ยสามแหล่ง ก็คือที่นี่เป็นหนึ่งในนั้นนะคะ แล้วก็ที่เนี่ยเป็นแหล่งน้ำศักดิ์สิทธิ์ของเชียงใหม่ที่เอามาใช้ในการทำน้ำในพิธีอภิเษกแล้วก็น้ำสงพระมุรธาภิเษกนะคะ ในพระราชพิเศษในพระราชพิธีบรมราชาภิเษกของรัชกาลที่สิบก็คือแหล่งน้ำของที่นี่นั่นเองปะเดี๋ยวตุ๊กจะพาไปดูด้านในว่าที่นี่มีอะไรน่าสนใจกันบ้างตามมาเลยค่ะ ไปค่ะ อ่ะอย่างที่ตอน ตรงนี้นะที่ตุ๊กจะพาเดินลงไปนะคะ บอกก่อนนะว่ามันจะเป็นเส้นทางศึกษาธรรมชาติที่เขาจะทำทางไว้ดีเลยนะ จะเป็นเป็นสะพานเป็นปูนนะคะ แล้วก็จะเป็นสะพานไม้ที่เขาจะพาดูไปยันด้านล่างเลยอ่ะให้ดูไปพร้อมๆกันเลย แล้วก็ลักษณะของที่นี่มันจะเป็นป่าที่มันจะเห็นแบบว่าป่า ที่มันจะเป็นป่าทึบเหมือนกันนะ อากาศเย็นมากหนาวมากเลย วันนี้คืออุณหภูมิของที่ยอดดอยอินทนนท์น่ะ วันนี้อุณหภูมิต่ำสุดอยู่ที่หกองศานะคะ แล้วก็ในตอนเนี้ยที่ตุ๊กมา ทำรายการเนี่ย ตอนนี้คืออุณหภูมิแปดองศานะ ใครที่จะมาเที่ยวที่ดอยอินทนนท์ก็ศึกษาสภาพอากาศ แล้วก็เตรียมเครื่องกันหนาวกันให้พร้อมเลยนะคะ ป่ะ เดี๋ยวไปดูกันพร้อมๆกันค่ะ อ่าที่เราเดินเข้ามานี่จะเริ่มลึกเข้ามานะคะ แต่ว่าลักษณะของป่านี้เราจะเห็นชัดเลยว่ามันจะเป็นลักษณะของต้นมอสนะที่ปกคลุมโคนต้นไม้ไปจนถึงนู่นยอดไม้ก็จะเป็นต้นมอสนะคะ คลุมไปหมดเลยนะ อากาศเย็นมากเลยนะ เวลาพูดนี่ตอนเช้าๆนี่คือจะมีไอออกปากเลยนะคะป่าเดี๋ยวจะพาไปดูลักษณะของป่าดึกดำบรรพ์ของที่เส้นทางศึกษาธรรมชาติอ่างกากันต่อตามตุ๊กมาเลยค่ะ อ่าท่านผู้ชมคะ เราเดินลงมาจนถึงจุดตรงนี้แล้วค่ะ มันจะเป็นจุดที่จะทางไปที่บ่อน้ำศักดิ์สิทธิ์นะคะ อันนี้จะเดินไปอีกนิดเดียวก็จะถึงแล้ว ตามตุ๊กมาเลยค่ะ นี่นี่นี่ถึงแล้ว นี่อ่ะให้กล้องพาไปเลยนะคะ นี่ที่กล้องพาไปนะ จะเห็นตรงนู้นนะคะ จะเป็นบ่อน้ำศักดิ์สิทธิ์นะคะ ก็คืออ่างกาคือตรงนี้นี่แหละ ลักษณะก็จะเป็นแอ่งน้ำนะคะ ที่จะอยู่ใกล้ๆกับแหล่งน้ำธรรมชาติของตรงจุดนี้นะอ่ะเดี๋ยวพาไปดูใกล้ๆเลย นี่ก็คือเป็นแหล่งน้ำศักดิ์สิทธิ์หนึ่งในสามนะคะ ของที่นำมาใช้ในทุกพิธีเลยนะคะ ที่สำคัญสำคัญก็คือตรงจุดนี้นั่นเองนะคะ นี่ ถ้าบอกว่าใครมาที่ ดอยอินทนนท์แนะนำเลยว่าให้มาที่เส้นทางศึกษาธรรมชาติอ่างกา เดี๋ยวตุ๊กจะพาไปเที่ยวชมต่อนะว่าที่เส้นทางศึกษาธรรมชาติอ่างกา มันจะมีอีกหลายสิ่งเลยที่น่าสนใจตามมาเลยค่ะ อ่าท่านผู้ชมคะนี่ที่ตุ๊กเดินมาอันนี้จะเป็นตรงส่วนที่มันจะเป็นสะพานไม้ทอดยาวไปนะคะแล้วก็ตรงด้านล่างอ่ะมันจะเป็นเหมือนกับว่าลักษณะของเป็นเหมือนแอ่งน้ำแล้วก็จะเป็นป่าดึกดำบรรพ์นะเป็นป่าทึบเลยจะเห็นลักษณะเนี่ยความอุดมสมบูรณ์ของป่าเป็นป่าพรุนะคะส่วนที่สูงที่สุดของเมืองไทยก็คือที่จุดนี้นี่แหละป่ะเข้าดูด้านในกันค่ะไปค่ะ นี่จะเห็นเลยนะว่าต้นมอสขึ้นน่ะปกคลุมต้นไม้ใหญ่กันหมดเลยนะ หนาวมาก อ่าเดี๋ยวให้กล้องพาเดินมาดูเลยนะสำหรับบรรยากาศของที่นี่นะคะจะเห็นเลยว่าลักษณะของต้นมอสนั้นจะปกคลุมต้นไม้ใหญ่นะคะ บรรยากาศดีมากนะคะ นี่ เห็นถึงความอุดมสมบูรณ์นะคะของป่าพรุเมืองไทยนะคะซึ่งเป็นส่วนที่อยู่สูงที่สุดของเมืองไทยเลยป่าพรุที่นี่นะคะ มีความสวยงามทางธรรมชาติ นี่นี่ตรงนี้จะเป็นอีกจุดหนึ่งนะคะที่เป็นจุดน่าสนใจของที่ เส้นทางศึกษาธรรมชาติอ่างกาของที่นี่นะคะก็คือเขาเรียกว่าต้นข้าวตอกฤาษี นี่ที่เห็นอยู่นี่นะคะที่กล้องจับอยู่ข้าวตอกฤาษีหรือว่าสแฟกนัมมอสนะคะเป็นพืชไร้ดอกจำพวกมอส ที่ใหญ่ที่สุดนะ ซึ่งเป็นเพียงชนิดเดียวด้วยนะที่เขาเป็นชื่อภาษาไทยนะคะถือว่าต้นข้าวตอกฤาษีเนี่ย เติบโตได้ดีแล้วก็ขึ้นได้ดีมากๆเลยในที่ที่หนาวเย็นอย่างที่นี่ก็คือที่ดอยอินทนนท์นี่ที่เห็นเนี่ยนะคะ ตรงพื้นน่ะที่เราเห็นด้านหลังเนี่ยเนี่ยเนี่ยใช่ทั้งหมดเลย นี่นะคะต้นข้าวตอกฤาษีค่ะ อย่างใบของข้าวตอกฤาษีท่านผู้ชมรู้ไหมมันเป็นลักษณะเหมือนกับฟองน้ำนะเขาก็เลยบอกว่าไอ้ต้นข้าวตอกฤาษีเนี่ยมันเป็นแหล่งกักเก็บน้ำของผืนป่าเลยแหละ นี่ขึ้นปกคลุมเนี่ยตรงผืนป่าด้านล่างหมดเลยนะคะนี่นี่นี่ จะเห็นไปแล้วก็จะเห็นเป็นเหมือนกับว่าเป็นแอ่งน้ำนู่นนะคะ อ่านี่นี่ให้ดูนะคะบรรยากาศ ให้ดูไปลักษณะของความอุดมสมบูรณ์นะของที่นี่นะใครมาดอยอินทนนท์บอกเลยว่าที่นี่ห้ามพลาดนะนี่ท่านผู้ชมอีกหนึ่งไฮไลท์นี่ที่เห็นดอกสีแดงๆนี่เดี๋ยวให้กล้องจับอันนี้ก็คือกุหลาบพันปีนะคะ อันนี้จะเป็นดอกกุหลาบพันปีซึ่งเป็น ดอกที่แบบว่าพบได้ที่ดอยอินทนนท์น่ะ ที่เนี่ยจะมีสี่ชนิดนะคะ จะมีแบบว่าพันดอกสีขาวด้วยนะสามชนิด แล้วก็พันดอกสีแดง อย่างที่วันนี้เราเห็นนะมันจะเป็นพันดอกสีแดงนะ นี่ที่เห็นชัดๆเลยนะคะ แล้วก็สำหรับต้นกุหลาบพันปีที่นี่นะคะ เขาจะออกดอกก็คือช่วงเดือนพฤศจิกายนจนถึงต้นเดือนกุมภาพันธ์นั่นเองนะคะ มันจะมีนกก็คือนกกินปลีนี่แหละ ที่มันจะมากันตรงจุดนี้นะ ใครมาก็อย่าพลาดให้มาตรงเส้นนี้นะคะ เส้นทางศึกษาธรรมชาติอ่างกา มาดูนกกินปลีนี่นะคะ นกกินปลีหางยาวคอสีฟ้า แล้วก็นกกินปลีหางยาวเขียว นี่จะอยู่ตรงจุดนี้เลยนะคะ อ่ะฝากไว้ด้วยนะคะสำหรับเส้นทางศึกษาธรรมชาติอ่างกา บนยอดดอยอินทนนท์ถือว่าเป็นป่าพลุที่อยู่สูงที่สุดของเมืองไทยเป็นอีกหนึ่งจุดนะคะ ที่เราต้องมาเที่ยวกัน เดี๋ยวติดตามคราวหน้านะว่าตุ๊กจะพา